สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ชมสวนจีนนะครับ สวนจีนที่ หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวน จือเล่อนะครับ ที่ทางรัฐบาลจีนสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อยู่ในสวนหลวงรเก้านะครับ เป็นสวนนานาชาตินะครับ เราจะมาทางด้านสระน้ำนะครับ เราถ่ายทางด้านสระน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมตาม ศาลาต่างๆนะครับ เป็นศาลาเป็น ศาลาทรงจีนนะครับ วัสดุทุกชิ้นนี่จะนำมาจากประเทศจีนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สักนะครับผม หินกระเบื้องนะครับผม เขาเล่าว่าเขาเล่าว่านะครับ เราตกลงก่อสร้างตอนเราไม่เห็นนะครับผม เขา เล่าต่อกันมาอย่างนี้นะครับ เป็นทางรัฐบาลจีนนะครับ สร้างเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม แล้วก็มีโอกาสมาชมนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับวันนี้เราต้องหลบมาทางนี้ก่อนนะครับ เป็นหินนะครับ หินน้ำมาจากประเทศจีนนะครับนี่ครับผม หินน้ำหินเป็นรูพุนนะครับพวกหยกต่างๆนี่นะครับผม ที่นำมา ประดับประดาในสวนจีนอย่างนี้นะครับ สวนจือเล่อนะครับผม เราก็จะเดินบนดูหลังสวนหลังบ้านนะครับ ออกไปทาง หน้าประตูนะเพื่อนตอนจะเป็นหน้าประตูนู่นนะครับผม ที่มีหินที่สวยอยู่นะครับนี่หินโชว์ตัวนี้จะสวยๆนะครับ ที่นำมาโชว์นี่นะครับ นี่สวยมากตัวนี้สวยงามมากๆครับผม เป็นหินเหมือนฟอสซิลนะครับผมเหมือนฟอสซิลเหมือนโครงกระดูกนะครับเพื่อน เป็นรูพุนนะครับผมเป็นหินน้ำนะครับ แบบนี้นะผม หินที่อยู่ในน้ำแล้วก็มันสึกกร่อนลงไปเรื่อยนะอาจจะเป็นทรายเป็นอะไรอยู่นะครับผม สวยงามนะครับ นี่นำมาจากประเทศจีนนะครับ รัฐบาลจีนนะครับ สร้างถวายในหลวงนะครับ เป็นสวนจีนในสวนหลวงรเก้านะครับ เพื่อนๆนะครับผม นะครับ เราจะอ้อมมานี่ประตูนะครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับผม แต่เราน่ะไปเข้าทางสวนน้ำก่อนนะครับผมไปทางด้านหลังนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เราก็หลบมาทางนี้หน่อยนะครับ สวยงามนะครับ วัสดุทุกชิ้นนำมาจากประเทศจีนนะครับเพื่อน ทางรัฐบาลจีนนะครับ สร้างถวายนะครับวันนี้สวยงามสำหรับเซลฟี่นะครับเนี่ย เราตัดมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เราถ่ายครั้งแรกนะครับ แต่ที่นี้ถ่ายออกไป ถ่ายออกจากด้านนอกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงศาลานะครับ ครับนี่ครับนี่ขวดนะครับ ขวดนี่ครับขวดที่เห็นทางนู้นเมื่อกี้นะครับ สำหรับเซลฟี่นะครับ ไปยืนถ่ายรูปได้นะครับตอนนั้นนะครับผม เป็นสะพานนะครับ ทอด